สวัสดีสวัสดีทักทายวันอาทิตย์ยามเช้านะครับพี่น้อง วันนี้ก็ได้เอาเพชรสยามกับ เพนียดเปิดประทุน เถนนะครับมา หาคลิปครับผมออกคลิปวันนี้ก็ออกแค่2-3ไม้ครับพี่น้อง พอดีสายๆจะเข้ามาเลือกตั้งในหมู่บ้าน เลือกตั้งนายกอบจครับผม เอา ผมใส่ไปแล้วครับเดี๋ยวรอชมครับจะมีนกป่าเข้าร่วมไหมครับผม อ้าวพี่น้อง ก็ เป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง เป็นที่เรียบร้อยครับ ออกมาแค่เดียวครับพี่น้อง เสร็จเพชรสยามเลยครับพี่น้อง ตัวผู้แน่นอนครับครูครับ ครูครับตัวนี้ครู เดี๋ยวสิมาแก้มือซ้อยเก่ามืออาทิตย์ต้องหันนกฝึกผมไทย มัน ฝนผัดครับก็เลยบ่ได้เอามามืออาทิตย์นี้ที่แรกว่าจะออกแหละครับเบิ่งสภาพแล้ว บ่คือครับ นี่ครับผม ก็เสร็จเพชรสยามครับแต้มนี้ก็ จะไปใส่เนี่ยครับพี่น้องเสานี้มึงกัน ขออนุญาตจ่ายเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวย้ายเลยเดี๋ยวย้ายเลย เรียบร้อยครับพี่น้องแต้มสองครับ เป็นที่เรียบร้อยครับผม นี่ครับลงมาชมครับผม ตัวนี้มีแต่ครับพี่น้อง แต้มสองเป็นที่ทำการ แบตหมดไหมไม่หมด แต้มสอง รู้ครับตัวนี้รู้กว่าจะได้ตัว แต้มสอง นี่ครับ ปากสั้นดีนะครับพี่น้อง ถือว่าปากสั้นดีมากครับ เอามา3ถุงพี่น้องเนี่ย ถุงตัวหนึ่งครับ ตัวผู้แน่นอนครับคูดีครับตัวนี้ เดี๋ยวไปใส่เสาวันนั้นที่ตบ ก็จะเอาแพ็คคู่ครับพี่น้อง ได้ตัวเดียว เดี๋ยวก็จะจัดเลยแล้วกัน เดี๋ยวขอยัดย้ายหมายเลยพี่น้อง เดี๋ยว ต้องรีบกลับไปอาบน้ำเรียกตั้งอยู่ครับตอนนี้ก็ 6:30มั้งพี่น้อง เดี๋ยว ไปใส่ไม้นั่นต่อครับผม มาแล้วครับพี่น้องตัวที่รอครับ วันอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ครับ ก็จะเอาแพ็คคู่ครับพี่น้อง ก็รอ เพิ่งออกมาครับพี่น้อง รอตั้งนาน ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าครับพี่น้อง มันรู้ แต่ก็พอได้ลุ้นอยู่ครับถ้าเป็นเพนียดเทียนเปิดประทุนนะครับ นกไม่ค่อยเหยียดเพนียด มันก็จะเข้าตีอย่างเดียว เสียงกลางลงครับเสียงกลมดีครับเรียก ตัวนี้ จัดเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องแต้ม3ครับกว่าจะได้ครับผม โอ้ย แต้ม3ครับ ก็เจ็บแถวนี่แหละครับพี่น้องทำถนนยังไม่เสร็จก็อาศัยอย่างนี้ครับข้างบ้าน ใกล้ๆบ้านครับผม ตัวนี้เสียง กลางลงครับเสียงกลมๆโอเคอยู่ครับเสียงใช้ได้ ครับผม มาตามอาทิตย์ที่แล้วก็จะเอาแพ็คคู่ไม่ได้กับเสานี้ครับ มันรู้มันเห็นก็เลยไม่เข้าก็เลย โดดไปโดดมาอยู่แต่ไม่เข้าครับก็เลย เอาเทียนมาจัดการมันครับตัวนี้ นะครับเดี๋ยวเอาลงมาให้ชมครับพี่น้อง มีเสียงใหญ่นี้ตัวนึงนะพี่น้อง แต่เอามา3ถุงเองครับวันนี้ เอามา3ถุงครับพอครับวันนี้ เดี๋ยวมาเจ็บใหม่ หรือจะไปเล่นอีกสักไม้หนึ่งเดี๋ยวดูก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปเล่นอีกสักไม้หนึ่งค่อยกลับบ้านครับผม มาให้ชมครับมาให้ชม เช้านี้ครับ6 โมงครึ่งถึง6 โมงถึง 6 โมงถึง 7 โมงครึ่งครับพี่น้องเพชรสยามก็ จัดเป็นที่เรียบร้อยครับผม นี่ครับผม มาตาม ไม่เสียแรงมาตามครับพี่น้อง อาทิตย์ที่แล้วนกใหม่มาเป็นน้องชายตัวนี้เลยครับพี่น้องแต่ ยังเอานกไม่เก่งครับเพิ่งได้เฉลย 7-8 ตัว มีอะไรดีไหม ดูสิ กว่าจะได้ตัวเป็นไง ตะเขียบมาคือมาห่างแต่หัวหน้า <laughs> ต้องเรียก ดีขนาด อ่ะเดี๋ยวที่ขอใส่เล่นอีกจักใหม่ครับเพราะได้ซื้อนักกินเขาไปให้ ลูกให้เมียครับพี่น้อง ที่ใส่ข้างหลังนี่นะครับเขาต่อไปมีเสียงใหญ่หันตัวนึง นะเดี๋ยว ยังไงจังรอชมครับผม เราจะได้อีกจักแต้มบ่พี่น้องอ่ะขอหยัด ใส่เต็กแล้วกัน เอาละครับพี่น้องตอนนี้ก็ 2 โมง 15 นาทีครับพี่น้องก็ เป็นแต้ม4นะครับ แต้ม4เข้าบ้านครับ นะครับพี่น้อง แต้มพอ6 โมง 2 โมงกว่า ก็ มาเล่นอาทิตย์หมายอาทิตย์ที่แล้วเหมือนเดิมครับหมายที่เอานกฝึกมาฝึก ตัว เข้าบ้านไปหาป้อนลูกนกนะครับพี่น้อง ครับผม มี3ตัว 3 4แต้ม4แต้มวันนี้อ่ะ เร็ว เร็ว อ่ะ เร็ว